มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคย กับการนำเอาเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้สังคมมีรอยยิ้มมานำเสนอ จะเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ และผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน และต้องการการช่วยเหลือนะคะ รูปแบบการช่วยเหลือจะมีทั้งการแบ่งปัน และการหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ แล้วตามที่เราทราบล่ะ เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเยี่ยมติดตามโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากโดยมีนายบุญเสริมชัยโรจน์ปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต้านให้การต้อนรับภายหลังโครงการอนุมัติหน่วยงานที่เสนอโครงการจะดำเนินการจัดหาและส่งมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยตามโครงการจำนวนไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวันโดยมีเป้าหมายเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่
จริงๆ สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะครับคือความเชื่อมโยง ระหว่างการทำงานของเครือข่ายภาคประชาชนกับท้องถิ่นนะครับด้านหนึ่งก็คือสำนักงานสนับสนุนส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ากลไกความช่วยเหลือผ่านกปทเนี่ยหรือกองทุนท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งซึ่งจะทำให้เครือข่ายมีความเข้มแข็งขึ้นครับ
ซึ่งในพื้นที่ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเมื่อได้รับการประเมินสุขภาพและคุ้มครองสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง สามสิบ บาทของศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนและหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียนตามมาตรา ห้าสิบ วงเล็บ ห้า จังหวัดตากณ บ้านเชียงแก้วหมู่หนึ่งตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางในการรับรู้เข้าใจสิทธิบัตรทองของประชาชนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงการบริการสาธารณสุข
ต้องขอบคุณทางสปสชแล้วก็ท่านนายกแล้วก็ทางอสมแล้วก็ทุกหน่วยงานนะคะที่เข้ามาให้ช่วยเหลือคุณยายเกี่ยวกับทำ ผ้าอ้อมหรือว่าอย่างอื่นที่คอยเอามาช่วยให้คุณยายค่ะ
สำหรับบทบาทหน้าที่ของศูนย์ประสานงานหน่วยรับเรื่องร้องเรียนดำเนินงานร่วมกับสปสช.ในการให้ความรู้สิทธิประโยชน์บัตรทองหรือ สามสิบ บาทรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชนเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค ในการรับบริการสาธารณสุข และมีส่วนร่วมในระดับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้านอื่นๆ โดยที่ศูนย์ประสานงานจังหวัดตาก มีส่วนร่วมประสานผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียน ให้ความรู้สิทธิ์บัตรทอง เคาะประตูบ้าน แจกแผ่นพับ แนะนำแอปพลิเคชัน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แม่สองมา คัดกรองสุขภาพเบื้องต้น จากบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ด้วยและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ